สวัสดีค่ะนัตตี้พลอยชมพูนะคะจากการคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องสิวนะคะสืบเนื่องมาจากคลิปที่นัตตี้บอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวผลิตภัณฑ์ที่ได้ใช้ตลอดเดือนตั้งแต่มกราคมกุมภาพันธ์มีนาที่ผ่านมานะคะแล้วก็นัตตี้ได้พูดถึงว่านัตตี้เนี่ยให้ทางด้านของโซพิตี้นะคะดูแลทั้งผิวหน้าของนัตตี้นะคะเป็นทั้งครีมบำรุงแล้วก็ครีมรักษาสิวรวมไปถึงผิวหน้าของน้องชายนัตตี้ด้วยที่ตี้ได้บอกไปว่าน้องชายนัตตี้เนี่ยสิวเห่อะขึ้นมาแล้วก็ทางพิตี้ก็ได้รับดูแลผิวหน้าน้องชายของนัตตี้ด้วยนะคะวันนี้เลยอยากจะมาแนะนำ3ตัวที่น้องชายนัตตี้ใช้อยู่แล้วคือหน้าดีขึ้นมามากๆจากที่เป็นสิวแบบเผลอเต็มหน้านะคะก็คือ3ตัวนี้ที่อยากจะมาแนะนำกันในวันนี้นะคะจะมีทั้งเป็นตัว มาร์คแบมบูนะคะเป็นตัว Absolute Acne Serum ตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นผลิตภัณฑ์แต้มสิวเป็น Acne Spot ตัวนี้นั่นเองนะคะถ้าจะให้นัตตี้เล่าเนี่ยมันก็คงจะยังไม่ดีพอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นัตตี้ก็เลยได้เชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษมานะคะเป็นน้องชายนัตตี้เองขอเสียงปรบมือด้วย มาแล้วนะคะนี่เกิดน้องนุนะคะนุแนะนำตัวให้กับทุกคนได้รู้จักกัน
สวัสดีครับ อ๋อ ครับผมชื่อนุนะครับอิทธิศักดิ์วัชระเจริญพงศ์นะครับ
ครับ
ครับผมเป็น เฟรชชี่ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับตอนที่ช่วงแรกนี่สิวนี่ไม่มีเลยนะครับแล้ว
ค่ะ อาจจะมีบ้างแบบเล็กน้อย
ทาง ใช่ครับ
เม็ดสองเม็ดอะไรประมาณนี้
ใช่แล้วทางมหาลัยเขาแบบให้แต่งหน้าบ่อยมาสงสัยแบบวันนั้นแบบว่า
ใช่ไหม ครับ
ล้างหน้าไม่สะอาดหรือว่ายังไงนี่แหละครับ
อืม
แล้วประมาณ2-3 วันก็จะเริ่มแบบ มีสิวอุดตันขึ้นมาครับ
อืม
เต็มหน้าเลยครับแล้วก็
คือเยอะมากตามแบบแก้ม
ใช่ครับตามแบบตรงนี้ครับ
หน้าผากมีไหม
เต็มเลยหน้าผาก
ก็คือทั่วหน้าไปหมดเลยเป็นสิวอุดตันขึ้นมาก่อนเริ่มต้นด้วยการเป็นสิวอุดตัน
เต็มทั่วหน้าเลยใช่ครับ ใช่
เพราะว่ามีการแต่งหน้าบ้างมีแบบทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นมันต้องมีการแต่งหน้าค่อนข้างบ่อย
ใช่
แล้วก็คือด้วยความที่เป็นผู้ชายเนาะมันก็อาจจะไม่มีแบบอุปกรณ์ที่เป็น cleansing remover ที่ล้างเครื่องสำอางอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับล้างโฟมล้างหน้าธรรมดาเลยล้างเสร็จ
คือไม่มี ล้างโฟมล้างหน้าธรรมดาเสร็จปุ๊บแล้วก็
นอน
นอน แล้วก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
<laughs> ใช่
มันก็เกิดเป็นเครื่องสำอางที่มันไปอุดตันหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เป็นสิวอุดตันแล้วเป็นยังไงเป็นสิวอุดตันแล้วไปทำไม
ตอนแรกก็
เออ
ตกใจมากเลยแบบโอ้ยกลัวแบบไม่กล้าเจอคนอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้มันหายเร็วๆก็ไปบีบเองเอาสิวไปเอ้ยเอาเข็มไปเจาะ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 แล้วก็บีบออกมา
อ่า เออ อืม
มันก็จะเป็นหัวขาวๆออกมานิดหน่อยแล้วตอนนี้ นึกว่ามันจะหายครับแต่ว่าวันต่อมามันเริ่มไม่ใช่สิวอุดตันแล้วมันจะเป็นสิวแบบ สิวอักเสบใช่ไหมที่มันตุ่มแบบบวมๆแบบ
เริ่มเจ็บ
เจ็บใช่ใช่
นะคะก็ไปบีบเอง
ใช่ครับ
มันก็เลยเป็นสิวอักเสบ
ใช่แล้วก็ขึ้นเต็มหน้าเลยตอนนี้แล้วก็แบบโอ้ยอายคนมากแบบ
เออ
ไปเรียนแต่ละวันนี่ต้องใส่แมสปิดปากอย่างนี้ครับใส่หมวกใส่อะไรอ่ะ
อ่า อืม
อืม
นี่ก็เป็นที่มา อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่มันเกิดสิวแต่ว่าก็ด้วยความที่พักผ่อนไม่เพียงพอด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้เป็นคนนอนดึกแต่เป็นคนนอนเช้า
ไม่ เหมือนตอนเช้าเลยเพราะว่ากิจกรรมเยอะมากครับแต่ละวัน
ก็นอนประมาณ
ประมาณตี
ต
3ตี 4ครับ
ี 3ตี 4ได้นะคะโหก็พักผ่อนไม่พอด้วย
ครับ
อาหารการกินด้วยกินขนมช็อกโกแลต
กินขนมกินใช่ช็อกโกแลตกินทุกวันเลย
ใช่ไหม กินทุกวันวันละเป็นโหล <laughs>
น้ำอัดลม <laughs> น้ำอัดลมด้วย กินแบบไม่หยุดเลย
มันก็หลายอย่างที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสิว
ครับ
ด้วยก็หลายๆอย่างก็เลยทำให้สิวมันเห่อขึ้นมา
ใช่
เพราะฉะนั้น วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่น้องโน้ตเนี่ยใช้อยู่แล้วก็ดีขึ้นแต่ว่าก่อนที่น้องโน้ตจะมารักษากับโซพิตี้เนี่ยคือนัตตี้เนี่ย ดูแลให้โซพิตี้ดูแลผิวหน้านัตตี้ก่อนแล้วก็คือทางโซพิตี้เนี่ยเขาสงสารน้องคือนัตตี้เล่าให้ฟังว่าน้องนี่สิวเห่อ
ครับ
ก็เลยเขาสงสารก็เลยแบบ ขอดูแลผิวหน้าน้องชายนัตตี้ด้วย น้องก็เลยโอเคตกลงก็เลยดูแลมาประมาณกี่เดือนแล้ว
ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ2 เดือน2 เดือนนิดๆครับแต่ก่อนหน้านี้แบบว่าไปรักษาตามคลินิกรักษาสิวธรรมดานะครับ
2 เดือนนิดๆ ไปรักษากับคลินิกรักษาสิวก่อนประมาณกี่เดือน
ใช่ ประมาณเดือนเดือนกว่าๆครับแต่ว่ามันไม่ดีขึ้นเลยมันแบบ มันเหมือนยิ่งรักษายิ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็เลยหยุดไปเลยไม่ไปหาหมออีกเลยครับก็เลย
ประมาณว่าคือหมอเขาค่อนข้างที่จะเลี้ยงสิวคือเลี้ยงว่าอย่าให้มันหาย
ใช่ อย่าให้หายให้มาหาหมอ
คือเขาจะได้มาหาฉันฉันจะได้เงินกับเธออะไรประมาณนี้ก็คือการเลี้ยงไข้เลี้ยงสิวอะไรประมาณนี้ของหมอนะคะซึ่งแบบไม่ดีมากๆจริงๆนะคะแล้วก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ดูตอนที่เป็นสิวแรกๆที่ดูแบบสิวเห่อะมากๆแล้วก็คือตอนนั้นแบบเครียด
ใช่
ที่เริ่มแรกเลยเนี่ยมันเป็นยังไงก่อนที่บอกว่าเป็นสิวอุดตันเดี๋ยวโชว์ให้
ตอนแรกมันก็เป็นประมาณ
ดูหน่อย เริ่มแรกจะเป็นแบบนี้อันนี้คือถ่ายมาเป็นแก้มเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ออกมาเลย มันจะเป็นสิวอุดตันขึ้นแบบนี้ที่เป็นเม็ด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 เล็กๆขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ จะเป็นแบบนี้ขึ้นมาก่อน มีต่อไปไหมไปเริ่มบีบแล้วเป็นไงต่อ
เริ่มบีบบีบแล้วครับจะเป็นแบบนี้
เริ่มบีบแล้วโอ้โห เริ่มเป็นแผลเริ่มแบบเป็นเม็ดใหญ่ๆขึ้น อันนี้คือหนักสุดหรือยัง
อันนี้คือ
หนักสุดหรือยังเริ่มมีหนักกว่านี้
มีหนักกว่านี้
มีหนักกว่านี้ อันนี้ก็คือแบบด้วยความที่เราอยากให้มันหายเร็วๆเราก็เลยไป บีบมันเคี้ยวมัน
บีบ
อะไรประมาณนี้ นี่คือแบบเต็มแทบจะไม่มีพื้นที่ว่างให้
ก็ขึ้นมาเรื่อย
นี่ร้อนไหมเนี่ย ตื่นเต้นนะคะนุตื่นเต้นเนี่ยโอเคก็ประมาณนี้แหละที่มันขึ้นมาเยอะมากๆแล้วก็ตอนนี้มันดีขึ้นหันซ้ายหันขวา ดีขึ้นแบบสิวที่เป็นแบบอักเสบที่มันใหญ่ๆที่มันเจ็บๆเนี่ย
ใช่ ตอนนี้เรียบหมดแล้ว
มันหายไปหมดแล้วแต่ว่ามีสิ่งที่ต้องรักษาก็คือจุดด่างดำจุดแดง
จุดด่างดำ มีรอยแดงด้วย
มีรอยแดงก็คืออันนี้มันก็ต้องใช้เวลาหน่อย ปกติแล้วเนี่ยจุดด่างดำจุดแดงก็จะใช้เวลาประมาณ 5-6 เดือนนะคะแต่ว่าถ้าเราแบบ ทาครีมรักษาจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะใช้เวลาได้เร็วขึ้นถ้าเราขยันอะไรก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปแล้วนะคะการกินช็อกโกแลตก็เริ่มลดลงบ้าง
ลดลงใช่
ของมันล่ะเนื้
ของมัน
อย่างหมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็
มีบ้างไหม
แต่ก่อนก็ประมาณอาทิตย์ละ4 ครั้งเนี่ยครับที่ไป
อาทิตย์ละ 4 ครั้งที่กิน
กินแต่ ตอนนั้นก็กินแต่มัน
เนื้อย่างใช่ไหม
ใช่แต่เดี๋ยวนี้ก็งดแล้วครับประมาณ
ก็งดไปแล้ว
เดือนละ2 ครั้ง
เดือนละ2 ครั้งนะคะ
<laughs>
ก็ดีขึ้นแล้วก็ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการรักษาความสะอาดด้วย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ก็มาใช้โฟมล้างหน้าที่มัน
ที่มันแบบ
อ่อนโยน
ครับ
ด้วยนะคะแล้วก็เข้ากับผิวของเรานะคะแล้วอะไรใช้อะไรเช็ดหน้าตอนนี้
ตอนนี้ใช้กระดาษทิชชู่อะครับที่
ใช้เป็นกระดาษทิชชู่สอบเช็ดหน้าอันนี้คือนัตตี้ก็บอกน้องว่าให้ไปใช้กระดาษทิชชู่ดีกว่าที่เราจะใช้เป็น
พี่นัทบอก ผ้า
ผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนู
ตัวผ้าขนหนูที่แบบ
เพราะว่าผ้าเช็ดตัวเรามันอาจจะมีสิ่งสกปรกอะไรที่มันแบบหมักหมมอยู่ถ้าจะใช้ผ้าเช็ดตัวนี้คือเราต้องแบบซักทุกวันซึ่งมันอาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะเราขี้เกียจ
ใช่ <laughs> ขี้เกียจมากเลย
ใช่ไหม กับการซักผ้าเช็ดตัวทุกวัน นะคะเพราะฉะนั้นก็มันดีขึ้นหน้านูดีขึ้นมากก็คือแบบเริ่มใสขึ้นมาปกตินูเป็นคนที่สีผิวค่อนข้างที่จะขาวมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะเพราะว่าได้แม่ไง
อืม
นี่ได้พ่อเนี่ยนี่ผิวคล้ำมาแต่เกิดนะนี่แบบดีขึ้นมากแล้วเนี่ย นี่จะขาวกว่ามาแล้ว
หนูออกกำลังกาย
ก็ อะไรนะ
<laughs> หนูออกกำลังกายตากแดดทุกวัน
อ๋อ เป็นคนออกกำลังกายตากแดดผิวคล้ำแดดอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่าว่านุใช้อะไรบ้างถึงดีขึ้นเนาะวันนี้มี3ตัวที่อยากจะแนะนำกันนะคะตัวแรกเป็นอะไรคะนุ
<laughs> ตัวแรกตัวแรกนี่ครับตัว
ตัวนี้เป็นมาร์ค bamboo มาร์ค
เป็นมาร์ค
bamboo ตัวนี้เนี่ยวิธีใช้ก็คือว่าเราจะใช้มาร์คให้ทั่วผิวหน้าก่อนที่เราจะอาบน้ำนอนใช่ไหมคือถ้าเป็นผู้หญิงอย่างนัตตี้เนี่ยนัตตี้ก็จะล้างเครื่องสำอางออกให้หมดโดย
ใช่
remover cleansing ธรรมดาทั่วไปแล้วก็ล้างโฟมล้างหน้าทำเช็ดหน้าให้แห้งก่อนแล้วก็มาร์กตัวนี้เนี่ยประมาณ
15 นาที
15 นาทีแค่นั้นนะคะแล้วก็ไปล้างออกแล้วก็อาบน้ำตามปกติ
ใช่
นะคะแค่นี้แหละก็เป็นการเหมือนเป็นการแบบ ขจัดสิ่งสกปรกไม่ว่าจะเป็นสารเคมีที่มันตกค้างบนผิวหน้าของเราตามเครื่องจากเครื่องสำอางจากมลภาวะอะไรต่างๆอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นการเตรียมผิวให้พร้อมต่อการบำรุงด้วยกับตัวนี้นะคะเป็นมาร์คแบมบูราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา850 บาทครับ
ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ850 บาทนะคะก็สามารถสอบถามได้ที่โซพิตี้ได้นะคะส่วนตัวนี้เนี่ยจะใช้แค่ประมาณสัปดาห์ละ สัปดาห์ละ 4-7 ครั้งอันนี้เขาบอกว่า 4-7 ครั้งแต่ว่าปกติเนี่ยเราก็จะใช้ประมาณสัปดาห์ละ 3-4 ครั้ง
ครับ
ประมาณนี้นะคะกับตัวนี้เลยที่ใช้เป็นตัวแรกตัวต่อไปเป็นอะไรครับ
ตัวต่อไป
ตัวต่อไปเป็นตัวนี้
เป็นอันนี้ครับ
อันนี้จะเป็นแบบเซรั่มที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Absolute Acne Serum นะคะตัวนี้คือดีมากใช่ไหมเห็นนุบอกว่าดีมาก
ดี
เอาผลิตภัณฑ์ออกมาดูซิว่ามันเป็นหน้าตาเป็นยังไงอันนี้เก๋มากชอบ
เข็มฉีดยา
เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนเข็มฉีดยาแบบนี้นี่ เอาให้ดูใกล้ๆเลยนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเหมือนเซรั่มที่จะช่วยในเรื่องของสิวโดยตรง
สิวทั้งหมดเลย
สิวแบบครอบจักรวาลจริงๆไม่ว่าจะเป็นสิวอะไรบ้างสิวอุดตันสิวอักเสบสิวเซียนสิวดื้อยาสิวสเตียรอยด์ รวมไปถึงโอ้ทุกอย่างเลยครบวงจรจริงแล้วก็มีการแบบยับยั้งการผลิตน้ำมันส่วนเกินได้ด้วยอันนี้คือนัตตี้ก็ใช้เหมือนกันเวลาที่วันไหนกลัวที่จะสิวขึ้นนอนดึกอะไรเงี้ยนัตตี้จะทาตัวนี้ก่อนเลยที่จะลงครีมบำรุงทั่วไป ส่วนนุใช้นุก็จะใช้ตัวนี้ก่อนตัวอื่นเลยใช่ไหม
ใช้มาร์กก่อนแล้วอาบน้ำเสร็จก็ตัวนี้ก่อนเลย
น้ำล้างหน้า แล้วก็ลงตัวนี้ให้ทั่วหน้านะคะก็ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้ดู
ทั่วหน้า
นี่ตัวนี้ใช้เช้าเย็นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้เช้าเย็นเลยแต่ว่านัตตี้จะใช้แต่ตอนเย็นนะคะมันจะเป็นเนื้อเซรั่มแบบนี้บีบออกมาเป็นใสๆอย่างนี้นะคะ นี่แล้วก็จะ สบายผิวไม่หนักหน้าด้วย นี่ ทาทั่วผิวหน้าได้เลยแล้วก็จะซึมเร็วด้วยใช่ไหม นี่นะคะ ก็เป็นตัวที่ดีมากๆตัวหนึ่งที่มีผลให้หน้าสิวหายด้วยนะคะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้เป็น
เป็นตัวสุดท้ายถ้าสิวแบบมันอักเสบขึ้นมากๆเราก็ควรที่จะแต้มสิวตัวนี้เป็นตัวแต้มสิวคือเป็น Acne Spot Acne Spot Cream อันนี้นัตตี้เคยรีวิวไปแล้วทางด้านของแฟนเพจนะคะเพราะว่าชอบมากคือเรียกได้ว่าเป็น ครีมแต้มสิวในฝันเลยทีเดียวเชียวเพราะว่าคือปกติแล้วเนี่ยครีมแต้มสิวมันจะเป็นยังไงมันจะแสบใช่ไหม
ใช่
มันจะแสบมาก
แสบมากเลย
เป็นน้ำอ่ะมันจะแสบมากถ้าเราทาลงไปได้แบบ น้ำตาแทบไหลแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นลักษณะเป็นครีมนะคะตัวนี้ช่วยได้เรื่องของสิวหลายอย่างเหมือนกันสิวอะไรบ้าง
สิวอักเสบสิวอุดตัน
สิวอักเสบสิวอุดตันนะคะก็จะใช้ได้หมดเลยนะแล้วก็ไม่แสบด้วยแล้วที่สำคัญนะทาลงไปเนี่ยนัตตี้รู้สึกว่ามันจะสามารถที่จะแบบทำงานได้ตลอดเวลาที่เราแบบแต้มลงไปอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าแต้มครั้งเดียวก็คือทำงานแค่ตอนนั้นคือเหมือนมันจะทำงานตลอดเวลา นะคะก็แต้มลงไปได้กับ ครีมแต้มสิวตัวนี้นะคะ Acne Spot ตัวนี้ราคาอยู่ที่
300 บาทครับ
ประมาณ300 บาทนะคะนี่ ลืมบอกราคาตัวเมื่อกี้อะหนู ราคาเท่าไหร่
ราคาประมาณ650 บาท
ตัวเซรั่มเมื่อสักครู่นี้จะอยู่ที่650 บาทนะคะมีแค่นี้เองที่ใช้ แล้วก็รวมไปถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะแค่3ตัว ที่เอามาบอกกันในวันนี้ ที่ทางโซพิตี้เขาจัดมาให้นุใช้นะคะก็คืออันนี้คือใช้ตอนช่วงเป็นสิวแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิวเริ่มที่จะหายแล้วก็เริ่มมาบำรุง
มีบำรุง
เริ่ม
ลดรอยแดงรอยดำ
มาลด รอยแดงรอยดำแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาขอพูดถึงเรื่องสิวดีกว่าส่วนเรื่องลดจุดด่างดำนี่เดี๋ยว ว่างๆดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะมาบอกเล่ากันอีกทีนึงละกันนะคะโอเควันนี้หมดทุกอย่างแล้วเย้ปรบมือ ไม่รู้คลิปนี้จะไปประมาณกี่นาทีนะคะก็ อยากจะฝากให้ทุกคนแล้วกันที่ เครียดเกี่ยวกับเรื่องของสิวนะคะก็สู้ๆสู้ๆแล้วกันนะคะคือเราสองคนก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้วคือนัตตี้ก็เคยสิวเห่อมาแล้วเหมือนกันนุก็
โอ้
ผ่านจุดนั้นมาแล้วเป็นจุดที่แบบเรียกได้แบบว่าร้องไห้หนักมากจริงๆคือแบบตอนที่เป็นสิวนี้แทบจะทำตัวตามปกติเหมือนคนทั่วไปไม่ได้เลย
ผ่านแล้วครับ ใช่เวลาไปเรียน
เพราะว่าอะไร คือเราต้องไปเรียนคือเราต้องไปพบปะผู้คนใช่ไหมคือเราต้องไปทำกิจกรรมด้วยความที่เป็นเฟรชชี่ไงเขาต้องไปทำนู่นทำนี่ประกวดนู่นนี่นั่นมีเชียร์ลีดเดอร์ด้วย
ใช่ ใช่
เป็นเชียร์ลีดเดอร์ต้องแต่งหน้าอีกนะต้องแต่งตัวแบบนี้เวลาที่พบหน้าประชาชนอันนี้ไม่ได้เป็นโจรอะไรทั้งสิ้นนะคะ
แต่งหน้า แต่ แบบนี้ทุกวันครับ
คือแต่งจริงๆแล้วแบบ คุณพี่คุณแม่คือเอือมระอากับนี่มาก คือจะปิดหน้าไปไหนอะไรประมาณนี้ ต้องมีแมสต้องมีหมวกต้องมีแว่น ใช่ไหมคือถ้าไม่มีเนี่ยฉันจะไม่ออกจากบ้าน
ไม่ออกจากบ้าน
เป็นอะไรที่แบบ
อุบาท
อุบาทเป็นอะไรที่แบบอายเขินมากๆเลยแต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยถ้าคนที่เป็นสิวมากๆเลยถ้าใส่แมสเนี่ยมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะ
ใช่
เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบมันอับอ่ะ
ตอนแรกตรงนี้ก็ไม่มีนะ แต่ว่าใส่แมสมาใส่ทุกวันเลยมันก็ตอนนั้นก็เริ่มขึ้นมา
เริ่มขึ้นมาตามแมส
เพราะแมสเป็นรอยแมสเลย สิว
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นสิวก็ต้องตระหนักเกี่ยวกับเรื่องของแมสปิดปากด้วยแต่ถ้าคือจำเป็นต้องใส่จริงฉันต้องปิดต้องแบบว่าบดบังใบหน้าต้องใช้กระดาษทิชชู่มารองก่อนนะ แล้วก็ค่อยใช้แมสปิดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ต้องเปลี่ยนแมสบ่อยๆด้วย นะโอเควันนี้ก็ หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะก็ขอบคุณนุด้วยที่สละเวลามาในวันนี้นะคะมีโอกาสก็จะมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้เนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวให้นุฝากผลงานหน่อยค่ะ
ฮะ
<laughs> มีผลงานไหมเอามีไอจงไอจีแฟนเพจเฟซบุ๊กอะไรอย่างงี้แบบสาวๆไปติดตาม็
ไม่ ไม่ อ๋อ ครับ Facebook ก Facebook ก็อิทธิศักดิ์วัชระเจริญพงศ์นะครับสำหรับ
เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมเดี๋ยวจะขึ้นข้างล่างให้นะคะ
ใช่ครับ สำหรับ IG ก็นุอิทธิศักดิ์เฉยๆนะครับ
ครับ นุอิทธิศักดิ์นะคะก็ไป
ครับติดตามกันได้ครับ
follow ไปนี่ก็ได้นะคะโอเคขอบคุณมากๆโนนะ
ครับ
วันนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้ไงรายการก็อย่าลืมนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ถ้าชอบแล้วกันนะคะแล้วก็มีข่าวดีมาบอกด้วยนะคะทางโซฟิตี้เนี่ยก็ท้ามาว่าให้นัตตี้เนี่ยเลือกคนที่มีปัญหาแบบนุนี่แหละสิวเห่อแล้วก็เครียดจิตตกอะไรเงี้ยเลือกมา3คนที่จะมารักษากับโซฟิตี้แบบนี้คือเราไม่จำเป็นต้องเดินทางไปรักษาที่คลินิกเขา
ครับ ใช่ครับ
อย่างนุเนี่ยนุอยู่ที่อุบลเหมือนนัตตี้อย่างคลินิกมันก็อยู่ไกลเขาก็ทำการรักษาโดยการคุยไลน์
เขา ครับ
คุยโทรศัพท์
ครับ
และส่งผลิตภัณฑ์มาทางไปรษณีย์
ไปรษณีย์
เราไม่จำเป็นต้องไปแบบถึงที่นู่นเลยแต่ว่าพี่เขาใส่ใจมากๆเพราะว่าเขาโทรมาทั้งไลน์ถามว่าเป็นยังไงหน้าดีขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ ใช่ เราก็ส่งรูปให้เขาดูว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเขาก็จะถาม
ก็ นะคะก็นี่แหละก็จะคัดเลือก3คนนะคะเพราะฉะนั้นติดตามก็ได้ทางด้านของแฟนเพจนัตตี้ที่จะมาเล่นเกมนะคะกับโซพิตี้นะเดี๋ยวนัตตี้จะขึ้นแฟนเพจนัตตี้ให้ตรงนี้ละกันนี่นัตตี้พลอยนะคะไปกดไลค์กันได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย